สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็มาพ้อกันอีกเทื่อเนาะค่ะ กับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานีพ้อกันในมื้อนี้ก็ตรงกับบ่ายของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ค่ะสำหรับลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของอีสานล่างของเฮาในมื้อนี้เนาะค่ะ ลักษณะอากาศก็จะมีอากาศเย็นกับมีลมแห้งลมจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยอุณหภูมิสูงสุดในบ่ายมื้อนี้นะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนการคาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้านะคะจะอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาเบิ่งเกี่ยวกับการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าของอีสานล่างของเรานะคะโดยในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ลักษณะอากาศในช่วงนั้นก็จะมีอากาศเย็นก็มีลมแห้งนะคะ อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ลมจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ลักษณะอากาศในช่วงนั้นอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อากาศเย็นก็มีหมอกบางในตอนเช้า และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ลมจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับสุดท้ายนี้ก็อยากขอเตือนพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงไว้นำนะคะ สำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดอุบลราชธานี ก็ขอจบการรายงานข่าวไว้เพียงเท่านี้ก่อน พ้อกันใหม่ในมื้ออื่นเช้านะคะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน